นายจ้างพบนายสุพัฒน์ กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี สอบข้อเท็จจริงกรณี นายจ้างไม่แจ้งสิ้นสุดการจ้างแรงงานเด็กต่อพนักงานตรวจแรงงาน ภายในระยะเวลาตามที่กฎหมายกำหนด สุพัฒน์ กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยนางสาวสงกรานต์ สามารถชัย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายคฑาวุธ ลาภเลิศลอย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมสังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟประจำปีของโรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ท โดยมีเทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์เป็นหน่วยฝึกที่ขึ้นทะเบียนจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ดำเนินการฝึกซ้อมตามที่กฎหมายกำหนด
27 ธันวาคม 2564 นายสุพัฒน์ กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยนางสาวปาณี นางงาม นายไกรสร เมืองวงศ์ นางสาวสุภัตตา สง่างาม และนางสาวสุจิตรา แพ่งพันธ์ พนักงานตรวจแรงงาน พาลูกจ้างเข้าแจ้งความดำเนินคดีอาญาต่อพนักงานสอบสวน กรณีนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้าง 28 ธันวาคม 2564 นายสุพัฒน์ กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยนางสิทรา จันหอม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นายไกรสร เมืองวงศ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นายอลงกรณ์ พงษ์วนัชพร นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมพิธีบวงสรวงวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เนื่องในวันคล้ายวันปราบดาภิเษก นายสุพัฒน์ กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี มอบหมายให้นายไกรสร เมืองวงศ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นางสาวพรชนก ภูมิเพิ่ม นักวิชาการแรงงาน ลงพื้นที่ตรวจบูรณาการแรงงานต่างด้าวในพื้นที่อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี นางสาวอัญชลี พรหมมา นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ ร่วมตรวจเยี่ยมเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานประจำจุดตรวจในช่วงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช 2565 ลูกจ้างยื่นคำร้องต่อนางสาวสงกรานต์ สามารถชัย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวกฤติพร วันเพ็ญ นักวิชาการแรงงาน กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง